ครับสบายดีทักทายน้องทุกคนเนาะไม่รอบเด้อทุกคนหาทุ่มเนี่ยกินไปละรอบหนึ่งกินข้าวไปละรอบหนึ่งพักกันยากพักกันหิวอืมไอ้ห้อยน้นยนองเค็มเนาะเค็มเนาะไม่หอเค็มเนาะเค็มเนาะเค็มหมดเลย Bull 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 ลืมไปว่ามีปูดองน้ำนทุกคนอืมอันนี้กับป้าเผากินวังเว้นกินวังขทุกคนมามามาบแสบแล้วทุกคน khoảng wow, hào Ừ. rồi, đúng rồi. Mình để ở trong ăn có bụng sao đây này, đi đâu chàng mẹ luôn mà chuột tụi con có mẹ cô nhỉ lần đấy thì tí lục cứ kín gần, con này xếp bộ nữa. ส่ปูดองใส่หอยดองใส่ถ hmm. ัวดินน้ำทุกคนเลยปะคาหองเอาไปเนาะจวดมาเด้อทุกคน

bú đỏ thêm kem hộp thôi luyện tham không? toàn dự tham có tôm uống không? có nè đồ hết, tham, hết bố. Bố mất rồi nào hết bộ rồi ว่าะซื้อมากแบบกินบหไดเลยทุกคนเนเนี่ยเพิ่มมาคลองอยากคายบอจจลูกขาเลยออาจะได้แบบเดี๋ยวผู้คนขอกินครับืมนกินเสดครับโมนกินเขาทุกคนโมกินจมตำแล้วกันเนาะก้าบบายเี่